เป็นนางงามนี่ต้องทำผมเองเหรอ
ทำผมเองแต่งหน้าเองค่ะ เพราะว่าเราเวลาเราไปประกวดเมืองนอกใช่ไหมเราไว้ใจไม่ได้คนฟิลิปปินส์คนเวียดนามหรือใครก็ตาม เราไม่ไว้ใจเขาค่ะต้องทำเอง
แล้วในเมืองไทยอ่ะตอนที่ประกวดเมืองไทยนี่ได้มิสอะไรนะ
Miss Thailand Universe ค่ะรองหนึ่งค่ะ
รองอันดับหนึ่ง Miss Thailand Universe
ใช่ แมนแล้ว
ไอตอนเวทีนั้นทำเองด้วยปะ
ตอนเวทีนั้นมีคนทำให้เพราะว่ามีสปอนเซอร์จาก BSC และ Shiseido นี่ขายของเลยเดี๋ยวเราจะปลดตำแหน่งเอ้ยเราจะเขาเรียกว่าอะไรอำลาตำแหน่งแล้วใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ อำลาตำแหน่งใช่ไหม แล้วเขาก็สอนอย่างเงี้ยเหรอทำ
บอกด้วยว่าใครแต่ง
ใช่มีสอนแต่ว่าวันที่ขึ้นประกวดรอบตัดสินนะคะ
ใครแต่งให้วันประกวด
เออ
คนแต่งหน้าแบบว่าสุดยอดมากๆ
เหรอ
คือแต่งคนไหนคนนั้นได้รางวัลอ่ะ
คุกจับฉลาก
คนไหนรู้ปะคะ
จับฉลากได้
นั่นไง
อ๋อ
คนเนี้ยคนเนี้ย
ไอ้ช่างแต่งหน้า
เนี่ย
คนเนี้ยเหรอเขาบอกว่าเป็นมือโบกปูนนี่
คนเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนทำก่อสร้างอ่ะ
เป็นช่างก่อสร้างมาก่อน
ตอนนั้น
นี่
ไปเรียนแต่งหน้าในคุกค่ะ
อ๋อเหรอแล้วเดี๋ยวนี้พอเสร็จ <laughs> เสร็จแล้วก็ไปประกวดที่ไอ้เวียดนาม
ใช่เวียดนามมิสเอิร์ธค่ะ
เวียดนามนี่แต่งเองทำเองหมดเลย
แต่งเองทำเองหมดเลย
ทำผมขอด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 ไหนดูดิไหนนะพี่ดูชม
ตื่นเช้านี่
เออเว้ยฝีมือเว้ย
นี่ เข้าคอร์สได้นะคะน้องๆคนไหนอยากจะแบบมาเป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
จริงเปล่าไปติดต่อที่ใครอ่ะ
ติดต่อหนูเลยหนูรับสอน
น้องเอี้ยมเลยเอี้ยมเอี้ยม .com ซาลอน
เยี่ยม .com ซาลอน
อะไรอย่างนี้เลย
คิดแพงหน่อยนะแต่ว่า
เอ อ
ของเขาดีจริง นี่
นะ นั่นแหละดูไว้ซะอยากทำบ้างยังเลย
เดี๋ยวพี่เจจะเริ่มฝึกทำผมแล้ว
ใช่ เนี่ยดูไว้อยากจะเป็นนางงามต้องทำผมเองแต่งหน้าเอง
นี่ โอ้ แต่งหน้าเอง เลือกชุดเสื้อผ้า
เองด้วยขนไปเอง
ทำเองหมด ค่ะ
แล้วเบ้ล่ะคะ
เบ้ล่ะคะ
อ่ะ
เบ้เป็นอะไรคะ
เบ้เป็นนางงอนค่ะ
เบ้เป็นอะไรคะ
เด้คะ
นางงอม
นางงอมแต่งหน้าเป็นไหมคะ
เป็นแต่ว่า
ทำผมเป็นไหมคะ
รักเจ้เลยแบบว่าอยากให้เจ้มีอาชีพที่ยืนยาว
โอเค
<laughs>
อันเนี้ย
อันนี้เป็นการไม่ขาดรายได้นะคะ
ค่ะ
ต่อค่ะ
นี่
ตัดการทำมาหากินของเจ้นะเยี่ยมๆนะ
ใช่ค่ะ วิสัยดีนะเนี่ย
ไม่ ไม่แต่สงสัยอย่างว่าเวลา ช่างแต่งหน้าแต่งให้คนอื่นสวยงามอย่างเงี้ยแล้วตัวเองเวลาแต่งนี่ แล้วตัวเองเวลาแต่งนี่ยังไงคะ
ตอนนี้ฟูอยู่ค่ะ
อ๋อฟูอยู่นะคะอ๋อไฟไหม้อยู่นะคะเออ
ไฟไหม้ค่ะตอนนี้ไฟไหม้อยู่ค่ะ สักครู่นะคะ
แล้วนางงามเวลาไปประกวดแล้วต้องขนชุดประจำชาติอะ
ยิ่งใหญ่มากยิ่งประเทศแบบบราซิลเม็กซิโกชุดมันแบบว่าโอ้โหมีเสือเกาะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออ แล้ว
คือเขาต้องขนไปเองหมดเลยแล้วแบบเหมือนแบบเรื่องอะไรอะพวกแบบน้ำหนักเนี้ยเขาต้องแบบดีลเองบางคนก็ต้องจ่ายแเสียเงินเยอะมาก
จริงเหรอ
ใช่ไปถึงพี่เจไอ้พวกนางงามตัวแม่เวเนอินเดีย มันเอากระเป๋าใบใหญ่ไปหกคนละหกใบอ่ะ
พวกเวเนซุเอลาพวกไอ้ตัวใหญ่
ใช่เวเนซุเอลาอินเดีย
แล้ว
เม็กซิโกอะไรเงี้ยเราก็ตัวแม่เหมือนกันนะคะสี่ใบก็สี่ใบ
สี่ใบใช่ไหมไอ้ของปีเอ็มแต่งชุดอะไรอ่ะ
เอ็มใส่เป็นชุดแบบชุดประจำชาติเป็นทางเหนือเหนือหน่อยค่ะจะเป็นเครื่องเงิน
โหต้องขนดีๆนะเดี๋ยวหักเถิกอะไรก็
ผลดีมากเพราะว่าหนูจะมีกล่องอันนึงแบบเครื่องประดับโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
บ้าแล้วแต่งไอ้พวกนี้บางทีมันยากนะ
เสร็จแล้วไปเลย
แล้วต้องแต่งเองทำเองทำผมเองเงี้ยเหรอเฮ้ยสุดยอดเลย
แต่งเองทำเองพูด หนูอยากเอารูปให้ดูมากเลยหนูอยากเล่ามากเลยแบบว่ามันเครื่องหัวแบบใหญ่มากแต่ว่า
ยังเบาๆแต่เบาๆพี่ยังเบาๆเดี๋ยวค่อยไปเติม
คือแบบเทคนิคนางงามมันจะมีการแบบทำผมสำเร็จไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเติมแก้มนู่น
อ๋อ
ไปถึงแล้วก็แค่เอาผมวางแล้วก็ติดกิ๊บติดกิ๊บแล้วเอาเครื่องเงินเสียบๆอะไรอย่างเงี้
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้
โอ้
ย
ยเก่งอ่ะ
เราต้องมีการฝึกทำด้วยนะ
เก่งอ่ะ
ต้องมีการฝึกทำด้วยค่ะเพราะว่าไปถึงเวลามันแบบมันจะกระชั้นชิดเวลาเราอยู่หลังเวทีเงี้ยเราต้องมีการซ้อมด้วย
เออ
ซ้อมจากที่บ้านแล้วเนี่ยแหละซ้อมใส่ซ้อมใส่อะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบชินอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปอยู่หลังเวทีเราจะได้แบบ
อืม
เบ้อะเบ้เสร็จแล้ว
เร็ว
อยากไปอยู่หลังเวทีด้วยอ่ะ
ถ้าพี่เบ้แต่งหน้าก็เสร็จหมดแล้ว
อ๋อ
เขาไม่ให้ใช่ไหม
อันนี้คือเสร็จ
ไม่ให้หลังเวทีมันมากเลยนะใครอยากได้ขนตาปลอมไปหามิสไทยแลนด์
เหรอ เพราะอะไรฮะ
<laughs> เพราะเราขนไปเยอะมากคือแบบเราเอาแบบว่าขนตาปลอมไปเป็นแบบของที่ระลึกจากเมืองไทยแบบสาวๆทุกคนชอบมากหนูก็แบบเอาอะไรดีวะแบบว่าของฝากจากเมืองไทยพวกแบบที่ค่ายหนังสือหรือแบบอะไรมันก็แบบเชยแล้วอะ
อืมอืม อืม
แบบสาวงามมันก็ชอบแบบขนตาปลอมเงี้ยเราก็เลยเอาไปแล้วแบบพอวันประกวดอะใครมีขนตาปลอม มิสไทยแลนด์ไปหามิสไทยแลนด์
ขนตาปลอมเยอะอย่างเงี้ยนะ
<laughs> เราก็แบบแจกแจกเลยอย่างเงี้ย
ครับ แล้วช่างแต่งหน้านะครับมีขนปลอมไหมครับ
มีค่ะ
นี่ไงพกมาเอง
อีกอย่างหนึงเขาเรียกว่าขน
ว้า
<laughs>
คน
เบ้เอาขนนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรขนอะไรคะ
ขนตูด
ขนตูด
คนโต
โอ้ยเบ้
ค่ะ
น้องเบ้
เขาสอนมา
หนูไปออกเสียงนะคะ
คน
เบ้บอกขนตืด